เจ เค โรลลิง จากคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสู่นักเขียนระดับโลก สวัสดีค่ะผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวที่น่าประทับใจของ เจ เค โรลลิง ผู้สร้างสรรค์วรรณกรรมชุดแฮร์รี่พอตเตอร์ ที่สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนทั่วโลก อีกชื่อหนึ่งของเธอคือโจแอน โรลลิง เกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ที่ประเทศอังกฤษ เธอเติบโตมาในครอบครัวชนชั้นกลาง มีพ่อเป็นวิศวกรและแม่เป็นเทคนิเชียนในห้องปฏิบัติการตั้งแต่เด็ก เธอมีความฝันอยากเป็นนักเขียนและชอบเล่าเรื่องให้น้องสาวฟัง ชีวิตในวัยเรียนของโรลลิงไม่ได้โดดเด่นนัก แต่เธอเป็นนักอ่านตัวยง และมักจะใช้เวลาว่างไปกับการเขียนเรื่องสั้นจินตนาการ เธอเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยเอ็กซิเตอร์ในสาขาภาษาฝรั่งเศสและวรรณคดีคลาสสิก จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิตเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ขณะนั่งรถไฟจากแมนเชสเตอร์ไปลอนดอน เมื่อความคิดเกี่ยวกับเด็กชายแว่นที่เป็นพ่อมดผุดขึ้นมาในหัว นั่นคือจุดกำเนิดของแฮร์รี่พอตเตอร์ แต่ชีวิตในช่วงนั้นกลับพบกับความยากลำบาก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เธอย้ายไปสอนภาษาอังกฤษที่โปรตุเกส ที่นั่นเธอแต่งงานและมีลูกสาว แต่ชีวิตสมรสไม่ราบรื่น เธอหย่าร้างและกลับมาอังกฤษในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม พร้อมลูกสาววัยสี่เดือนในฐานะคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ไม่มีงานทำ ช่วงเวลานั้นเป็นช่วงที่ยากลำบากที่สุดในชีวิต เธอต้องพึ่งเงินสวัสดิการสังคม อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆ และมีอาการซึมเศร้า แต่เธอไม่ยอมแพ้ เธอใช้เวลาว่างเขียนนิยายเรื่อง แฮร์รี่ พอตเตอร์ ที่ร้านกาแฟในเอดินบะระในขณะที่ลูกสาวนอนหลับในรถเข็น หลังจากเขียนจบเธอส่งต้นฉบับไปให้สำนักพิมพ์หลายแห่ง แต่ถูกปฏิเสธถึง สิบสอง ครั้ง จนในที่สุดสำนักพิมพ์บลูมส์เบอรี่ ตอบรับตีพิมพ์แฮร์รี่ พอตเตอร์กับศิลาอาถรรพ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ด้วยค่าลิขสิทธิ์เพียง สองพันห้าร้อย ปอนด์ ความสำเร็จที่เกิดขึ้นเกินความคาดหมาย หนังสือได้รับความนิยมอย่างท่วมท้น กลายเป็นปรากฏการณ์ทางวรรณกรรมระดับโลกชุด แฮร์รี่ พอตเตอร์ ทั้งเจ็ดเล่ม ขายได้กว่า ห้าร้อย ล้านเล่มทั่วโลก แปลมากกว่า แปดสิบ ภาษาและถูกสร้างเป็นภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง ความสำเร็จของโรลลิงไม่ได้วัดกันที่ตัวเลขยอดขายเท่านั้น แต่อยู่ที่การสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กๆทั่วโลกหันมารักการอ่าน และสร้างจินตนาการถึงโลกแห่งเวทมนต์ที่แฝงไปด้วยบทเรียนชีวิตเรื่องมิตรภาพ ความรักและการต่อสู้ระหว่างความดีและความชั่ว ปัจจุบัน โรลลิงใช้ความสำเร็จและทรัพย์สินของเธอในการช่วยเหลือสังคม โดยเฉพาะการบริจาคให้กับองค์กรการกุศลที่ช่วยเหลือเด็กและครอบครัวที่ยากลำบาก เธอยังคงเขียนหนังสือและสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง บทเรียนสำคัญจากชีวิตของ เจ เค Rowling หนึ่ง อย่ายอมแพ้ต่อความฝันแม้จะเจอกับความล้มเหลวกี่ครั้งก็ตาม สอง ความยากลำบากในชีวิตสามารถเป็นแรงผลักดันให้สร้างสรรค์สิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ สาม จินตนาการและความคิดสร้างสรรค์เป็นพลังที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ เรื่องราวของ เจ เค Rowling เป็นตัวอย่างที่ดีของการไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา แม้จะตกอยู่ในจุดต่ำสุดของชีวิต แต่เธอก็ยังยึดมั่นในความฝันและความสามารถของตัวเอง จนสามารถพลิกชีวิตและสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนทั่วโลก ขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวแรงบันดาลใจในวันนี้ หวังว่าชีวิตของ เจ เค Rowling จะเป็นแรงบันดาลใจให้เราทุกคนเชื่อมั่นในพลังของความฝันและไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคในชีวิตสวัสดีค่ะ